ทีนี้ไปดูเรื่องของการแก้ปัญหาลิงที่เข้ามาก่อกวนชาวบ้านในพื้นที่ โดยเฉพาะลิงที่เขาน้อยเขาตังกวนที่จังหวัดสงขลานะครับ โดยทางเทศบาลนครสงขลาบูรณาการร่วมกับกรมอุทยานเดินหน้าปูพรม จับลิงบริเวณเขาน้อยเขาตังกวน เร่งทำหมันควบคุมประชากรลิงบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดจากลิงครับ จากปัญหาลิงในเขตเทศบาลนครสงขลาซึ่งเป็นปัญหาของชาวบ้านที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณเขาน้อยเขาตังกวนจนมีการร้องเรียนไปที่ศาลปกครองและมีการประสานไกล่เกลี่ยกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนร่วมกับเทศบาลนครสงขลาและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีการทำข้อตกลงร่วมกันในการแก้ปัญหาลิงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดจากลิงนะครับโดยก่อนที่จะมีการบูรณาการร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทางเทศบาลนครสงขลาได้แก้ปัญหาในการทำแหล่งน้ำและจุดให้อาหารลิงในพื้นที่ที่กำหนดพร้อมกับประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปนำอาหารมาให้ลิงตามจุดที่กำหนดเพื่อแก้ปัญหาไม่ให้ลิงเนี่ยลงมารบกวนชาวบ้านพร้อมกับประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปครับนำอาหารมาให้ลิงตามจุดที่กำหนดแต่ยังไม่ได้มีการสำรวจจำนวนประชากรลิงที่ชัดเจนจึงได้มีการบูรณาการร่วมกับอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 6 สงขลาได้เข้าสำรวจปริมาณลิงบริเวณเขาตังกวนและเขาน้อยที่มีอยู่ประมาณ 1,100 ตัวและดำเนินการกำหนดแผนในการทำหมันลิงเพื่อควบคุมประชากรลิงในระหว่างวันที่ 7-12 กันยายน 2567 นะครับเป้าหมายก็คือ 100 ตัวซึ่งคาดว่าจะดำเนินการได้ตามเป้าหมาย 100% และในปีงบประมาณ 2568 กำหนดแผนในการทำหมันลิงไม่น้อยกว่า 300 ตัวหลังจากได้ทำหมันลิงแล้วจะกำหนดพื้นที่อาศัยของลิงโดยสร้างคอกกักลิงเฟสแรกประมาณ 300 ตัวในพื้นที่เขาน้อยประมาณ 2 ไร่หากปริมาณลิงในธรรมชาติเพิ่มขึ้นอีกก็จะเพิ่มอีก 1 จุดเนื้อที่ประมาณ2 ขอไปครับประมาณ 2 ไร่เช่นกันทางนี้เพื่อไม่ให้ลิงเนี่ยออกไปรบกวนชาวบ้านทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินการในเบื้องต้นในภาพรวมของเทศบาลนครสงขลาครับ
ประมาณเมื่อเดือนก่อนทางกรมอุทยานก็มาสำรวจปริมาณลิงที่มีอยู่บริเวณเขาน้อยเขาตังกวนครับทั้งหมด 13 จุด เราใช้การสำรวจโดยการให้อาหารลิงแต่ละจุดเนี่ยทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับตั้งแต่เช้าจนเย็น และเอาปริมาณเอาเวลาที่ลิงลงมากินอาหารมากที่สุด ก็จากการสำรวจทั้งหมดก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับว่าที่ลิงเราคาดว่าจะมี 30,000 ตัว ก็มีอยู่ประมาณ 1,100 ตัว ให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจได้ว่าปริมาณลิงเราไม่เยอะนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็มีการบูรณาการร่วมกับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการที่จะมาทำหมันลิงและกำหนดพื้นที่ที่จะ กักบริเวณให้ลิงอยู่ใน บริเวณพื้นที่เรากำหนดไม่ออกไปรบกวนชาวบ้าน
นายดานุพล สุนทรักษ์ รองนายกเทศมนตรีนครสงขลาเปิดเผยว่าสำหรับการดำเนินการในการแก้ไขปัญหาลิงในเขตเทศบาลนครสงขลาแบ่งออกเป็น2ส่วน ได้แก่ส่วนแรกการจับลิงเพื่อทำหมัน ใช้กรงดักแล้วใช้อาหารล่อ โดยใช้พื้นที่ในการดักจับจำนวน 4 จุด บริเวณเขาน้อย 2 จุด บริเวณเขาตังกวน 2 จุด โดยเทศบาลนครสงขลาได้มีการบูรณาการร่วมกับกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 6 สงขลา สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 นครศรีธรรมราช และชุดเฉพาะกิจพญาวานรในการดำเนินการ ส่วนที่ 2 การทำหมันลิง มีสัตวแพทย์จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 6 สงขลา สัตวแพทย์จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้าง และนักศึกษาจากคณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ดำเนินการทำหมันตามขั้นตอนคือฉีดยาสลบ สักสัญลักษณ์รหัส SK คือจังหวัดสงขลาบริเวณหน้าอกของลิง สักรหัสไปรษณีย์สงขลา 3 หลัก 900 เลข 1 ข้างหลังนะคะ คือรหัสสถานที่จับลิง และสักตัวเลขจำนวนตัวที่เท่าไหร่ สักที่แขนซ้ายคือตัวผู้ สักที่แขนขวาคือตัวเมีย จากนั้นจะทำประวัติทำหมัน พักฟื้น นำใส่กรงเพื่อเตรียมปล่อยคืนธรรมชาติต่อไป ใช้พื้นที่บริเวณศูนย์อสม.เป็นพื้นที่ในการทำหมันลิงดังกล่าว ตอนนี้ก็ได้มีการเร่งทำหมันเพื่อให้จำนวนลิงที่ดักมาได้ครบถ้วนตามเป้าหมาย 100%
เมื่อเราทำคอกเนี่ยคาดว่า คอกจำนวน2ไร่เนี่ยจะกักลิงได้ประมาณ 300-400 ตัว ก็น่าจะเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นให้พี่น้องประชาชนได้ก่อนครับ เราก็ต้องมาประเมินว่ายังมีลิง ที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยจำนวนมาก พอที่จะไปทำความเดือดร้อนให้ ประชาชนอีกหรือไม่ ถ้ายังมีลิงในธรรมชาติมากเกินจำนวน แหล่งน้ำแหล่งอาหารตามธรรมชาติเนี่ยก็ต้อง พิจารณาเฟสที่2ในการกักต่อ ถ้าจำนวนประชากร 1,100 ตัวเนี่ยก็ต้องทำการศึกษาว่าต้องทำหมันจำนวนเท่าไหร่ ถึงจะควบคุมประชากรได้ 2 จะต้องจำกัดพื้นที่อยู่อาศัยเท่าไหร่ จึงจะไม่มีลิงลงไปรบกวนชุมชนในส่วนของพี่น้องประชาชนฮะที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย ที่อยากจะมาให้อาหารลิงเนี่ยต่อไปถ้าเรามีคอกเนี่ย ก็ควรจะต้อง เป็นการให้อาหารในพื้นที่ที่เรากำหนด ในส่วนของพื้นที่ที่เคยให้บริเวณช่องเขาเนี่ยเราอาจจะต้องขอความร่วมมือในการที่จะลดละแล้วก็เลิกในการให้อาหารต่อไป ถ้าเรายังให้เหมือนเดิมเนี่ยไปเดี๋ยวการเจริญเติบโตหรือการขยายพันธุ์เนี่ยมันก็จะผิดเพี้ยนจากธรรมชาติไปดังนั้นในอนาคตเนี่ย ลิงก็ยังเป็นสัตว์ที่เราสามารถมาเยี่ยมมาชมและให้อาหาร แต่ต้องเป็นการให้อาหารในจุดที่เรากำหนดเท่านั้น
ด้านนายมีศักดิ์แก้วภูลนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 6 สงขลาก็กล่าวว่าเป้าหมายการควบคุมประชากรลิงในปี 2567 เนี่ยประมาณ 100 ตัว ขณะนี้ดำเนินการเกินเป้าหมายไปแล้วนะครับคาดว่าน่าจะดักลิงได้ประมาณ 150 ตัว นอกจากนี้จะได้จัดพื้นที่อาศัยของลิงแก้ปัญหาเบื้องต้นให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณเขาน้อยเขาตังกวน ส่วนลิงตามธรรมชาติก็ต้องมีอยู่ซึ่งได้มีการสำรวจและทำหมันแล้วน่าจะไม่มีปัญหาและก็ขอความร่วมมือในการลดละเลิกในการให้อาหารลิงเพราะว่าลิงที่อยู่ในธรรมชาติควรจะต้องใช้ชีวิตตามธรรมชาติลิงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองซึ่งจำนวนของประชากรสัตว์เหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศด้วยควรให้อาหารลิงในพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้นหากได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีน่าจะทำให้การแก้ไขปัญหาลิงเป็นไปอย่างยั่งยืนครับ
ปีนี้นะครับเราวางเป้าทำหมันไว้ที่เนี่ย ปีงบประมาณ 2567 เนี่ย100 ตัวก็คงไม่มีปัญหาอะไร100 ตัวคงได้ตามเป้าอยู่แล้ว แล้วก็ปีงบประมาณ 2568 เนี่ย เรามีแผนไว้ 300 ตัวไม่น้อยกว่า 300 ตัวที่จะมาทำหมันนะครับ ก็คงจะเป็นไปตามแผนอยู่แล้วนะครับก็คงไม่มีปัญหารอแต่ว่าทางเทศบาลเนี่ย สร้างกรงอนุบาลลิงได้เนี่ย ก็ ถ้าพร้อมกันเนี่ยก็จะเอาลิงปีหน้าเนี่ย300 ตัวใส่กรงใส่คอกได้เลยมีแผนก็มีคัดเลือกพื้นที่ไว้สองที่ ก็อีกที่หนึ่งก็ประมาณ2 ไร่เหมือนกัน ก็ได้อีกประมาณ300 ตัวนะครับ จำนวนลิงก็ 1,084 ตัวก็และที่เหลือเนี่ย ทำหมันหมดมันก็จะเหลือประมาณ400 ตัวก็คงไม่มีปัญหานะครับ